นักพเนจรในห้วงเวลาอันไร้ที่สิ้นสุด
กล้าปลุกฉันเหรอ ไม่กลัวเลยสินะ
แสงสว่างจะสาดส่องอีกครั้ง
คืนมาดูถูกแล้วก็รวงเป็นแบบนี้นะ
เห็นไหม เป็นไปตามคำทำนายเลยนะ
จงเผชิญหน้ากับ
คงลำบากแย่เลยนะคะ
ในโลกหลังความตาย ชีวิตของเจ้าลงตรงนี้ชีวิตของเจ้าลงตรงนี้
ฉันจะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
วันนี้คิวคุณเหรอครับ เริ่มทดลองได้
พวกศัตรูที่ขวางทาง ฉันจะกำจัดให้สิ้นซาก
เตรียมใจแล้วหรือยัง จงกลายเป็นผง
หมุนติ้วหมุนติ้ว
เงียบหน่อยได้ไหม
ชีวิตของเจ้าลงตรงนี้
ฉันจะมอบ Good Night Kiss ให้เอง
ธงแห่งชัยชนะที่โบกสะบัด
ต้องลากันแล้วล่ะ
พวกนี้ก็แค่จงหายไป ในห้วงเวลาแห่งความโกลาหล
เป็นไป ไม่ได้
ทำลายเขตแดนแห่งขุมนรกและอีกไม่นานข้าจะกลายเป็นความ
สนุกเข้าไว้นะ อีกเดี๋ยวมันก็จะมาแล้ว ความพินาศไง
ในห้วงเวลาแห่งความโกลาหล
ปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
ข้าพร้อมแล้ว ไม่ใช่เล่นๆเลย ง่ายเกินไปนะ พุ่งสู่มิติ ข้าพร้อมแล้ว ไม่ใช่เล่นๆเลย ง่ายเกินไปนะ พุ่งสู่มิติ
ทุกคนรวมตัวพวกเราคือ
เป็นไป
Seven Knight
นี่
ตื่นเต้นดี
ขอโทษ แสงสว่างจะสาดส่องอีกครั้ง
คงลำบากแย่เลยนะคะ
จงเผชิญหน้ากับขุมนรก
คงลำบากแย่เลยนะคะ
ในโลกหลังความตาย
น่ารำคาญ ฉันจะมอบ Good Night Kiss ให้เอง
มัจจุราช จงมาจุติ ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้
ฉันจะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
รับไปซะ องศาอย่างเป๊ะ
ถ้าต้องตามแบบนั้น ฉันจะทำลายให้หมดเลย ฉันจะมอบ Good Night Kiss ให้เอง
เกือบอดดูแล้วไหมล่ะ ฉันจอยนายนะ
สายลมแห่งเวลาที่หยุดเดินจงโหมกระหน่ำ การเวลาได้หมุนเวียนไป
ถึงความตายของเจ้าซะ
ฉันจะมอบ Good Night Kiss ให้เอง
ช่วยบอกทางให้ที มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติ ไปสู่โลกอื่น
ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไปหรอก ช่วงเวลาดีๆนะต้องสนุกกับมันตอนนี้สิ
ในห้วงเวลาแห่งความโกลาหล
ฉันจะมอบ Good Night Kiss ให้เอง อยากเล่นด้วยนะแต่มันเป็นเวลานอน ชั่วนิรันดร์
ตื่นเต้นดีครับ
ไป ไม่ได้ ฉันจะมอบ Good Night Kiss ให้เอง
แบบนี้เหรอ
ข้าพร้อมแล้ว ไม่ใช่เล่น ๆ เลย ง่ายเกินไปนะ พุ่งสู่มิติ
ไป
เหมือนกันนี่
ไม่ได้
เจอเหยื่อแล้วข้าจะขย่ำให้เป็นชิ้นๆเลย
ฉันจะมอบ Good Night Kiss ให้เอง
คอยดูให้ดีล่ะ พลังมฤตยูเอ๋ย จงเปิดรอยแยก แล้วกลืนเข้าไปเลย
ข้ายัง
แสงสว่างจะสาดส่องอีกครั้ง
คงลำบากแย่เลยนะคะ